พอจอยอยู่บ้านอะไรในโรงเรียนเวทมนต์ครับ เคยทำแบบสำรวจแล้วค่ะ คือใจจริงตอนแรกอะหนูคิดว่าอย่างหนูอะตอนเด็กๆก่อนนะ คิดว่าตัวเองอะเป็นสลิธีรินแน่นอน เพราะว่ามีความแอบแบบเจ้าเล่ห์เวลาเล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอเหมือนโตมาแล้วก็รู้สึกว่าสลิธีรินมันเท่ด้วยแบบ character เรานะจะอยู่บ้านนั้น แต่พอเหมือนโตขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมคะแล้วก็เริ่มรู้สึกได้ว่า ตัวเราเองอะดูเหมือนจะมีนิสัยคล้ายๆ character หลักก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เหมือนแบบว่าเขาจะสามารถพูดภาษาพาเซลได้ด้วยใช่ไหมแล้วก็ที่ทุกคนสงสัยว่าเขาเป็นไอ้นี่หรือเปล่าว่าที่แบบของสลิธีรินอะแล้วก็มี half ของเป็นกริฟฟินดอร์ด้วยที่จะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นทั้งคนดีแบบว่าเป็นซื่อสัตย์หรืออะไร feel นั้นใช่ไหมคะแต่พอมาทำแบบสำรวจจริงๆดูแล้วที่เป็นของแบบ officially แบบเว็บไซต์ของแฮร์รี่ใช่ไหมออกมาเป็นแบบบ้านที่ไม่เคยคิดเลยว่าจะเป็นก็คือ Hufflepuff ตอนนั้นก็แอบรู้สึกตกใจนิดนึงว่าอุ๊ยเราเนี่ยนะเป็น Hufflepuff อะไรเงี้ยซึ่งพอไปอ่านแบบ character ของบ้านหลังนี้ใช่ไหมก็จะมีความแบบเหมือนมีความ loyalty ค่อนข้างสูงแล้วก็จะเป็นคนแบบเหมือนเป็นคนดีอะไรเงี้ยแล้วก็คนที่อยู่ในบ้านก็คือแบบ แฟนน้องฟอเองเซดริกกิโกลี่นะคะทุกคน เป็นแฟนน้องฟอตายแล้วก็ นั่นแหละทุกคนแล้วก็เลยรู้สึกว่าตอนแรกก็ยังแบบเอ๊ะไม่น่าใช่หรือเปล่าเลยอะไรเงี้ยตอนแรกก็พอเซดริกอยู่โอเคเราอยู่บ้านนี้แหละ รวมถึงพี่เอเลี่ยนก็เคยลงว่าพี่เอเลี่ยนแบบเป็นฮัฟเฟิลพัฟอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งรู้สึกแบบอุ๊ยถ้าเราได้อยู่บ้านเดียวกับคนที่เราชอบแบบศิลปินที่เราชอบก็คือเลยเราก็เลยแบบโอเคตอนนี้เราเป็นฮัฟเฟิลพัฟค่ะ รักสัตว์ไงอ๋อแบบบ้านนี้รักสัตว์ก็น่าจะใช่แต่เหมือนสัตว์ประจำตัวถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น I'm not sure จำไม่ได้ว่าเป็นแบมบี้หรือไม่ก็เป็นปลาแซลมอน หรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้ละเซดริกเดโกเลือกใครอุ้ยทุกคนอย่าให้หนูเลือกได้ไหมอ่ะคือเซดริกก็ดีหล่อด้วยเป็นคนดีด้วยแต่คือเดรโกเขาก็ หล่อเหมือนกันใช่ไหมแล้วเขาก็ bad ด้วย <laughs> นิวก็อยู่บ้านนี้โอ้เหรอคะต่อไปนี้เรียกพี่ว่าเซดริกไงคะเซดริก <laughs> ขอบทพูดดอบบี้หน่อยดอบบี้เหรอคะ
Dobby is free. Master send clothes for Dobby.
<laughs> แล้วก็แต่จริงๆอ่ะหนูดูแฮร์รี่พอตเตอร์แบบตอนเด็กๆดูเป็นภาษาไทยใช่ไหม ใช่ก็จะดูแบบดอบบี้เป็นอิสระ <laughs> ต้องถือถุงเท้าด้วย <laughs> เจ้านายให้บัตรจับมือดอบบี้ ดอบบี้เป็นอิสระ <laughs> ก็ตอนอยู่บนเครื่องบินใช่ไหม ตอนนี้หนูกำลังอ่านหนังสือเรื่องเจ้าชายน้อยอยู่ คือรู้สึกว่าเป็นหนังสือที่อ่านได้จะจบได้ เร็วที่สุดเลยมั้งคือน้องฟอเพิ่งอ่านตอนกลับไปเนี่ยรอบนี้แหละที่ไปโรดโชว์แล้วก็ตอนขากลับมาก็รู้สึกว่าคือหนังสือมันไม่ได้หนามากใช่ไหมแต่ว่ารู้สึกว่ามีเรื่องให้ดูอยากอ่านอีกเรื่อยๆเลยแล้วก็แบบเราสามารถแบบว่าคิดตามได้แบบโดยที่คือบางทีอ่ะน้องฟอก็รู้สึกใช่ไหมว่าบางทีการอ่านหนังสือของหนูอ่ะมันอาจจะต้องได้อะไรสักอย่างกลับมาด้วยแต่บางทีเราอาจจะ เหมือนต้องการตรงนั้นมากจนเราลืมถึงแบบความสนุกของเรื่องนะยูไม่จำเป็นจะต้องแบบเข้าใจทุก part ของหนังสือก็ได้อะไรอย่างเงี้ย บางบทเราก็รู้สึกว่าบทนี้เราไม่เข้าใจแฮะแต่เราก็ได้แต่บอกตัวเองว่ามันไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรถ้าวันหลังเรากลับมาอ่านมันแล้วเราเข้าใจมันก็มันก็คงจะเป็นแบบอีกความคิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยโอเคเหมือนอ่านเพลินๆนะอ่านได้เรื่อยๆแล้วก็ชอบตัว character ของเจ้าชายน้อยเพราะว่าเขายังเป็นเด็กใช่ไหมล่ะแล้วเขาก็จะเหมือนแบบมีเซตความคิดบางอย่างที่เรารู้สึกว่าถ้าตอนเราเป็นเด็กเราก็อาจจะคิดแบบนี้แต่ตอนนี้เราแบบเราโตขึ้นจนเราอาจจะหลงลืมความเป็นเด็กที่เราก็จริงๆมันก็คือเราเหมือนกันนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยทำให้ดูเหมือนใช้ชีวิตได้หลากหลายมากขึ้นแล้วกันก็ได้ข้อคิดเยอะด้วยแบบจากเรื่องนี้อะไรเงี้ยคือแบบเหมือนเป็นแฟนคลับส่งมาให้ใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าไม่เคยอ่านหนังสือแนวนี้เลยแฮะเคยอ่านแต่พวกแบบเหมือนจิตวิทยาอะไรที่มันจะสามารถแบบ push up ให้เรามีพลังบวกได้ใช่ไหมแต่พอได้ลองมาอ่านหนังสือแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าชอบจังเลยแฮะแบบสนุกดีเหมือนอ่านแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเหมือนอ่านนิทานแต่เป็นนิทานที่แบบเราได้นิทานที่เราชอบมันในตอนนี้แหละกันแล้วก็ตอนอยู่บนเครื่องก็ ลองแต่งเพลงด้วยรู้สึกว่าแบบเหมือนดูปล่อยวางได้มากขึ้นมั้งตอนแรกก็รู้สึกว่าคิดเยอะมากแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าการทำงานศิลปะอย่างนึงใช่ไหมมันอาจจะไม่จำเป็นจะต้องคิดเยอะเท่านี้ก็ได้มั้งแค่ปล่อยให้มันเป็นไปตามแบบณโมเมนต์ตอนนั้นอะไรเงี้ยกดบัตรคอนแล้วว้ายขอบคุณนะคะนั่นแหละทุกคนนี่เป็นคำสั่งไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตของ CGM กันเยอะๆนะจะบอกให้ว่ามันมีแบบเซอร์ไพรส์ประมาณ นับไม่ถ้วนทุกคนมันจะมีอะไรที่แบบทุกคนจะไม่ได้เห็นได้ง่ายๆแบบจริงๆอ่ะรู้สึกได้เลยแล้วก็คืออย่างพี่ลีนะเขาเป็น produce show ใช่ไหมคะก็เขาจะมีความเป็น 48 อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะค่อนข้างรู้ว่าควรจะต้องทำโชว์ประมาณไหนเพื่อให้มันแบบสื่อได้ถึงแบบ48จริงๆแบบว่าอะไรบางอย่างที่แล้วยิ่งมาแบบเรื่องเซอร์ไพรส์ที่พี่ลีนะค่อนข้างที่เขาจะเป็นแบบคนที่ค่อนข้างเก่งเรื่องนี้อยู่แล้วแบบชอบเซอร์ไพรส์ชอบอะไรอะไรเงี้ยนั่นแหละทุกคนก็เลยอยากให้แบบทุกคนมาดูโหนสลิงลงมาก็ไม่แน่นะทุกคนเอาจริงก็ไม่แน่นะแบบคือมันเหนือความคาดหมายจริงๆแบบนั่นแหละแบบ คือตอนที่เราฟังพี่เขาแบบ brief แล้วก็พูดถึงแบบรายละเอียดต่างๆเรายังรู้สึกได้เลยว่าแบบโห มันค่อยๆแบบไล่ขึ้นไปทีเรื่อยๆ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 อะไรอย่างเงี้ย มันต้องสนุกมากแน่ๆเลย เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของ CGM ด้วย อยากให้แบบมันคือทุกคนมันเป็นความฝันเล็กๆของหนูเลยนะ ที่แบบว่าสมมติถ้าเรามีคอนเสิร์ตใช่ปะแล้วเหมือนศิลปินแบบแต่ละคนเวลาถ้ามันออกแบบโปสเตอร์มาแล้วแล้วมันโซเอาอะทุกคนแล้วแบบเป็นป้ายขึ้นแล้วก็เขียนว่าแบบ sold out อะ แบบ sold out แล้วอะ นั่นแหละทุกคน อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะคะ ตอนนี้มันยอดขายมันประมาณไหนหรอ ไม่แน่ใจ คนกดกันเยอะไหมอ่ะ อยากให้ได้ไปดูกันเยอะๆนะ ตอนนี้โซน VIP ก็โซ <gasps> จริงนะ เย้ เย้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 เก่งมากค่ะทุกคน โซน VIP โซเอาแล้ว เพราะฉะนั้นมันน่าจะยังเหลือหลายโซนใช่ไหม อยากให้แบบ CGM48 Magical ชูชูชู sold out อย่างเงี้ย ถ้ามันทำได้หนูจะรู้สึกแบบ คือหนูจะ get ความรู้สึกของแบบเหมือนหนูเคยเห็นที่พี่ V Violet เขา reaction ตอนที่มันโซเอาใช่ไหม แล้วหนูก็คงรู้สึกแบบคงรู้สึกดีแบบนั้นเลยแบบโอ้แบบหลายคนเขาตั้งใจมาดูเรานะอะไรเงี้ยโอชิเบะฟอร์ติน โอชิเบะฟอร์ตินเหรอ มันจะหล่อชนหล่อนะหรือไง <laughs> มันจะหล่อชนหล่อนะโอชิเบะฟอร์เน่ หืม หืเอางั้นเหรอ เป็นเน่ฟอร์ไหมคะ <laughs> หรือไงดีฟอร์เน่ก็ได้ แต่จะได้ดูไหมก็ต้องมารอลุ้นกัน มันจะอุ้ยไม่อยาก spoil เลย <laughs> นั่นแหละทุกคน คือก็เอางี้ละกัน spoil ว่าทุกคนก็คงน่าจะรู้ใช่ไหมคะว่า Official เนี่ย ค่อนข้างมีความเป็น shipper ประมาณหนึ่งอ่ะหนูพูดแค่นี้หนูพูดแค่นี้ <laughs> หนูพูดออกไปแล้วหนูจะโดนอะไรไหมเนี่ย <laughs> แต่นั่นแหละ แล้วแต่ทุกคนจะไปตีความกันเอาเองว่า everything can be happen <laughs> คู่ใครรักใครชอบใครก็ไปเชียร์กันเอาเอง <laughs> นะคะ <laughs> ทุกคนต้องไปคาดหวังกันเอาเองนะคะ ทางนี้ใบให้สุดๆสุดๆสุดๆละเตรียมสมองไหล ใช่ค่ะ ถ้าคู่ของคุณถูกเลือกก็เตรียมสมองไหลก็ได้เลย <laughs> อย่าลืมฟอร์เจน หรือหนูอยากเป็นพีคฟอร์ บ้าเขินเกิน ไม่ไหว เขินเกินคอปิงแน่ๆ รักใครชอบใครก็ลองดูค่ะ ลองดู <laughs> ลองดู ข้ามวงหรือในวง everything can be happen ค่ะ เพราะฉะนั้นข้ามทวีป ข้ามฟาก ข้ามโลก ข้ามซีกโลกก็ทำได้ ถ้าใจของคุณ ship พอ <laughs> นีน่ากับมามิง ไม่บอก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 นั่นแหละทุกคนมันจะสนุกมาก ถ้าพีฟอร์นี่จะเต้นจบเพลง จินตนาการไปนู่นแล้ว เฮ้ยคินะมานี่มาลงมา มา นี่มา เอื้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครอยากเห็นหนูแล้วค่ะอุ้ยหัวใจเต้นเร็วมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูตัวใหญ่มากเลยค่ะ ทำไมหน้างั้นนะลูก ทำไมหน้าหนูเป็นงั้นน่ะ ทำไมคะ หนูไม่อยากเล่นกับแม่เหรอ ฮะ สอนคิระแกล้งตายคิระ คิระแป้ง คิระไม่เอาอะไรแล้วตอนนี้ อยู่กับแม่ก่อนอยู่กับแม่ก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดึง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  มาเอชิกามุเนเอจะกันนี้จนสุดเส้นทางขอให้ความพ้นในความสวยงามเฮ้ยไม่อันนี้ต้อง ซันเซคาวาอิ เจ้าโอ้โหลูกเอ้ย พุง ทั้งพุงทั้งขนอ่ะไปไปไปโอ้ยไอ้ทวนไหม